สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมเปาเปวิถีอีสานนะครับช่องวิถีอีสานอีสานอินดี้ครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แน่นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำนะครับเด้อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมเฮ็ดลงครับผม ก็อย่างที่บอกไว้นะครับเนาะ คลิปที่แล้วนี่ผมได้พาเฮ็ด อ่า กับดักกบแงบดักกบไปแล้วนะครับ คลิปนี้ ผมก็สัญญาไว้ว่าผมจะพามาเฮ็ดอ่าเฮ็ดง่านะครับเนาะเฮ็ดง่าที่ใส่ตรงปากมันเนี่ย ก็ อย่างที่บอกไว้ก็ พาไปเฮ็ดง่าครับมื้อนี้ การในวิธีเฮ็ดง่านะครับ ก็ เราก็สิใส่ตอก ลักษณะนี้นะครับเหลาให้ปลายมันน้อยๆแหน่หน่อยหนึ่งนะครับ นะ ปลายน้อยแหน่หน่อยหนึ่งประมาณศอกหนึ่งครับ ประมาณศอกหนึ่งวิธีสั้นกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเชือกนะฮะเชือกไนลอน เอาไว้ถัก แล้วก็มีตอกสานนะครับ ตอกสานยาวๆอ่อนๆนะครับเด้อเราอ่อนๆในตอกสานสำหรับเอ่อไม้ที่จะเฮ็ดง่านี่ก็บ่ต้องแข็งหลายนะครับเด้อ เพราะว่าเฮ็ดง่าแข็งหลายแล้วเวลากบเข้ามันจะเข้าลำบากนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะก็ มาเริ่มเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยครับ เดี๋ยวผมหันกล้องให้เบิ่งนะครับเด้อ วิธีนะครับก็ใส่เชือกก่อนครับ เชือกมาทบครึ่งนะครับเด้อ เอา ไม้ตอกที่เราเฮ็ดง่าเนี่ยสอดเข้าไปตรงบ่วงมัน ขออนุญาตใช้ตีนนะครับ เอาตีนเหยียบไว้นะฮะ ถักอยู่ประมาณจักสองข้อมือนะครับปลายมันปลายมาหาหม่องเชือกนี่จากปลายแหลมมาหาหม่องเชือกนี่ เท่ากับบิดเชือกครับ สอดสอดแล้วเราบิดเชือกนะครับเด้อเวลาเราถักเด้อ บิดให้ให้มันพันไปกับไม้นะครับ นะบิดมาปุ๊บแล้วเอาตัวอีกตัวหนึ่ง มาใส่นะครับนะ บิดไปเรื่อยๆนะครับสานไปเรื่อยจังซี่แหละครับ ตีนเหยียบไว้ไปเรื่อยนะฮะ เฮ็ดไปเรื่อยจนเสร็จครับ พอสานมาฮอดเส้นสุดท้ายแล้วนะครับทำการมัดเชือกไปเลยครับ มัดมัดไว้บ่ให้มันหลุดนะครับ มัดไว้ซื่อนี่ครับ มัดเพื่อบ่ให้มันหลุดครับผมแล้วก็จากนั้นนะครับ เราก็จะเริ่มใส่ตอกตอกสานเรานะครับ มาสานไปนะครับ จับฉีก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 ไม้ออกจักหน่อยนะครับเนี่ยให้มันให้มันแตกกันออกจั่งซี้นะครับ ดึงไม้ตอกเข้าให้มันแตกกันออกแหน่จักหน่อย หันก็เริ่มสานครับเราบ่ต้องเอามาติดเชือกเลยนะครับให้มันห่างเชือกขึ้นมาในจักประมาณจักนิ้วมือหนึ่งนะครับเวลาเราสานตอกนะ แล้วก็เว้นช่วงปลายตอกออกมาจากตอกสานออกมาจากตอกยางแหน่หน่อยนึงนะครับ ประมาณนิ้วมือหนึ่งคือกัน ก็ ทำการสานคัดไปครับ คัดขึ้นคัดลงคัดขึ้นคัดลงไปซื่อนะครับ นี่เป็นเส้นแรกนะครับ เพราะเขาจะสานทีละสองเส้นนะครับ แต่ว่าอันนี้เส้นแรกเขาจะ เอาเส้นแรกไปก่อน เอาเส้นแรกไปก่อนนะครับ สานคัดขึ้นคัดลงไปเรื่อยๆนะครับเด้อ จนกว่ามันจะสุด นี่ครับ สานมาจังซี่แล้วครับ คัดขึ้นคัดลงไปเรื่อยๆ จัดตอกให้มันอยู่ระดับที่ พอดีนะครับ อย่าให้มันทีมันห่างเกินไป จากนั้นนะครับ ใช้ตอกสานเส้นที่สองนะครับ มาสานต่อเลยนะครับเท่ากับ คือเก่าครับ เอาคัด สานไล่คัดนะครับเนาะ คัดกับเส้นแรกครับ เส้นแรกเข้าสาน ไปแล้วเส้นสองเขาก็เอาคัดเส้นแรกนะครับ คัดไปเรื่อยๆครับ เพราะสานเขาอีสานเป็นไล่คัดนะครับหมดสานไล่อื่น สานง่ายๆนะครับ เอาคัดไปเรื่อยๆเด้อ ปึ๊บนะจนหอดหมองสุดท้ายครับ นะก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะครับเด้อให้เบิ่งให้เบิ่งก่อน เท่ากับจัดก็มาครับบัด ทำการเอ่อ จัดตอกสานเข้าเข้ามา จัดระดับให้มันห่างให้มันทีพอดีนะครับ ความห่างความทีของตอกยางเราก็จัดให้มันพอดีกัน ถ้าเราจัดระดับตอกให้ได้พอดีพอดีแล้วมันก็สิ เฮ็ดง่ายนะครับ พยายามนะพยายามจัด ระดับตอกให้มันได้พอดี ก็พยายามเฮ็ดนะครับ นี่ครับ ก็สิได้ประมาณจั่งซี้ครับผม เห็นบ่ จากนั้นนะครับ อุ้ย โอ้ เจ็บ เดี๋ยวผมหันกล้องขึ้นครับ ได้จั่งซี้เนาะ จากนั้นเราก็สิม้วนเข้าหากันจั่งซี้ครับ ม้วนเข้าหากันแล้วก็ใช้ตอกเราสาน สานต่อมาเลยครับ นี่นะครับ งานหม้องข้อต่อมันเนาะ เราม้วนเข้ามาแล้วเราก็ใช้ศอกสองเส้นเราสานนะครับ หม้องข้อต่อมันครับ มันก็จะเป็นกลมนะครับ คราวนี้เป็นง่าแล้ว เราดึงเขาให้พอดีนะครับเด้อ นี่ เห็นบ่ นี่หม้องเขาต่อนะครับนะ นี่ข้อต่อนะครับที่เขาต่อ ก็สิเป็นระดับเดียวกันเบิดครับบัด เราก็สานไปเรื่อยๆนะครับ สานขัดไปเรื่อยขัดไปเรื่อยครับ สานสองเส้น ขัดไปพร้อมกันจั่งซี้แหละครับ ขัดไปเรื่อยๆเลย เออ ผมลืมบอกนะครับ ตอกย่างนะครับ ตอกย่าง ตอกย่างก็คือตอกเส้นที่ขึ้นตรงๆนี่ครับ เราต้องใส่คู่นะครับ เพราะว่าเราสิสานทีละสองเส้น เราต้องใส่คู่ คันเราใส่คี่แล้วมันจะ เวลาเราสานแล้วมันจะตกร่องเดียวกันนะครับ ใส่คู่ไว้ สิบ อันนี้ผมใส่อยู่สิบแปดเซนนะครับ เพราะว่าของผมนี่หลังบ่ใหญ่แรงปานใด คันหลังใหญ่ก็ต้องใช้ตอกหลายเส้นกว่านี้นะครับ อันนี้หลังบ่ใหญ่ก็ใส่สิบแปดเซน ตาม ตามความใหญ่นะครับ ตามความน้อย ตามความใหญ่ของ อ่า อีแอบ อีแงบเรานะครับ สานวนไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะขึ้นมาสูงพอสมควร พอเราสานขึ้นมาได้จักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวประมาณนี้แล้วเราก็มาแกะเชือกออกนะครับ เชือกตัวเราถักเนี่ยฮะ แกะออกเลยครับ ทำการแกะออกเลย เพราะว่าเราบ่ได้เอาไว้นะครับ เชือกตัวนี้เราจะเอาออก เรียบร้อยครับเอาออกแล้วเราก็ทำการเก็บตอกตัวนี้นะครับเก็บตอกส่วนที่ขอต่อจากแรกของเรานะครับโดยการหัก หักเส้นเทิงออกนะครับ เอาเส้นเอาเส้นไต่สุดไว้นะครับไว้สอดล็อกนะครับ ก็ทำการสอดครับสอดเขาร่องมันไว้บ่ให้มันหลุดนะครับล็อกไว้กับหมู่มันนี่แหละ นี่ครับ สอดล็อกไว้ซื่อนี่ครับบ่มีหยังสอดคัดเข้าไปไว้ซื่อ ประมาณนี้นะครับเนาะ จากนั้นเราก็สานขึ้นไปต่อเลยครับสานขึ้นไปต่อจนกว่ามันจะพอดี เอ่อใส่กับปากอีแงบของเราเนี่ยได้พอดีนะครับ เราสานมันขึ้นต่อไป ถ้ามันพอดีแล้วเราก็ ทำการม้วนปากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองทาบเบิ่งกับของผมก่อนจะพอดียัง อันนี้ยังยังหน่อยอยู่หน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะสานขึ้นไปต่อนะครับ จะสานต่อเลย หลังจากที่เราสานมาได้พอดีแล้วนะครับให้เอามาลองลองทาเบิ่งสินะมันพอดีกับปากของเราแล้วนะครับ เห็นบ่ครับ ก็พอนะครับ พอแล้วก็มาทำการม้วนปากนะครับ ม้วนปากก็ม้วนคือเก่าครับ จับเส้นหนึ่งออกมานะเอามือสอดผ่าสามเส้น นับจากเส้นที่เราสานมาสามเส้นนะครับ นี่เส้นนี้ผมจับอยู่เนาะก็หนึ่งสองสามนะ ก็ทำการ หักตอกเส้นที่จับเข้าไปข้างในนะครับ ก็บิดออกมาข้างนอกมองเส้นที่สามนะครับ ก็จะได้จังสี่นะครับเห็นบ่ครับ เส้นหักแล้วก็ออกมาเส้น หนึ่งสองแล้วก็สามนะครับ ก็เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดลักษณะนี้นะครับต่อไปเรื่อยๆเลย จนรอบนะครับเฮ็ดไปจนรอบเลย พอเราสอดได้รอบแล้วจะเป็นออกมาลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือสอดรอบเรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับ เราก็จับนะฮะจับตอกเส้นหนึ่ง บิดขึ้นเทิงนะครับ บิดขึ้นเทิงแล้วก็เอามาสอดออกหูที่สามคือเก่านะครับ จับบิดขึ้นเทิงแล้วก็สอดออกหูที่สามนะครับเด้อ ก็บิด แบบลักษณะนี้นะฮะต่อไปเรื่อยๆจนรอบคือเก่านะครับ นี่ครับ บิดขึ้นเทิง สอดออกหูที่สามนะครับ เพราะเราเราใช้ ใช้มัน ข้ามตอกไปสามเส้นนะเราจึงสอดออก คือหูที่สามนั่นเองนะครับ บิดไปเรื่อยๆครับ เขาจนรอบคือเก่าพุ่นละ นี่ครับพอเราบิดรอบไปแล้วนะครับก็ได้ออกมาลักษณะนี้นะครับจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายครับ เราจะมาพับเก็บปลายตอกตัวนี้นะฮะ โดยการนะฮะเห็นบ่ ตอกมันจะขามมาอยู่เส้นจังซี่นะฮะ เส้นหนึ่ง เราก็สิเอาลงมาสอดลงหูนี่ก็ล็อกมันไว้นะครับ เราทาบมาครับ ทาบออกมา มันกะว่ามันถึงตอกเส้นที่สองนะฮะขามมาแล้วหนึ่งสองเราก็มาหักออกเลยครับ ทำการใช้มีดตัดออกจากนั้นเราก็เอาปลายมันสอดลงไปในหูนะฮะ ก็ล็อกไว้นะครับ เฮ็ดต่อไปจั่งซี้ครับเรื่อยๆจนกว่าจะรอบนะครับ นี่เห็นบ่ครับ มันจะขัดไปจั่งซี้ นี่หูตอกเราขึ้นมาข้ามเส้นหนึ่งแล้วก็มายัดลงหูนี่ เส้นนี้ก็ข้ามเส้นหนึ่งก็ยัดลงหูนี่เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆจั่งซี้นะครับเด้อจนจนรอบเลย พอเราเก็บปลายตอกเรียบร้อยก็จะออกมาลักษณะนี้เลยครับ ปากทางเขาก็เป็นจั่งซี้นะครับ อันนี้ก็เป็นงาแงบดักกบหรือว่าอีแอบดักกบนะฮะ งากับดักกบ วิธีนี้มันไปเฮ็ดอ่าเป็นงาบั่งรันก็ได้นะครับบั่งรันที่เราไปใส่ดักปลาไหลดักเอี้ยนนะครับ บั่งรันไม้ไผ่นะครับเราจะเฮ็ดงาไม้ไผ่เราก็เฮ็ดแบบนี้ได้เลยนะครับ วิธีการเฮ็ดก็คือกันนะครับเฮ็ดคือกันได้เลยนะครับ แต่ว่างาบั่งรันนี่มันน้อยเนาะมันน้อยตอกมันก็จะเส้นน้อยกว่า แล้วก็ เอ่อจำนวนเส้นก็สิน้อยกว่านะครับ อันนี้มันใหญ่ จำนวนเส้นก็สิหลายขึ้นนะครับ เราเฮ็ดแล้วเราก็ สามารถใส่เข้าไปใน ที่แงบมันได้เลยนะครับเห็นนะฮะ เห็นบ่ครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับเนาะ เฮ็ดงาเฮ็ดงาอีแงบเฮ็ดงาบั่งรันนะครับ ใส่สูตรเดียวกันนะครับเนาะ สำหรับ พี่น้องท่านใดที่เบิ่งแล้วก็เอาไปเฮ็ดนำได้นะครับ หรือว่าใครมี เทคนิคอื่นที่จะเฮ็ดงาให้มันง่ายๆกว่านี้ก็สามารถ คอมเมนต์แนะนำมาได้ในความคิดเห็นใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไปแค่นี้นะครับขอบคุณหลายๆครับ